สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนสายพานเหมือนเดิมครับผม Yamaha Mio วิธีเปลี่ยนง่ายๆครับ ก็ตัวนี้เป็นเกจธรรมดานะครับผม ก็ พอใช้ครับ
มีมันบ่มีนะ แม่ค่ะไปก็ไปเบิ่งอยู่ว่าเอ้ามันคือเป็นแนวนี้ เขาเขาบ่ได้ใส่ ใส่หรือว่ามันอาจจะออกรูปออกเองนะ จังว่าต้องไปนั่งเบิ่งอยู่ค่ะมันแบบเดียวกันอยู่ มันเรียกอยู่กัน มันมีไฟให้อยู่บ่ ทาง ไปเบิ่งรถคันนั้นมันคือกันอยู่บ่
ครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องมันก็จะตึงเองนะครับ ครับเรียบร้อย วิธีเปลี่ยนสายพานง่ายๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ